สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการสยามธุรกิจอัปเดตครับ โดยวันนี้ผมณจิตเทพสิทธิ์โมริชาติก็มาประจำการเหมือนเดิมครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลาบ่ายหลังเที่ยงทานอาหารกับข้าวเสร็จพอดี กำลังย่อยก็มาดูรายการรายการสยามธุรกิจอัปเดตครับ ซึ่งเป็นรายการที่นำเอาข่าวมาพูดในเชิงวิเคราะห์ ในเชิงมุมมองว่าคนข่าว แต่ละคนมีมุมมองอย่างนี้อย่างไรนะครับว่าเพราะแต่ละข่าวนี่มันมีมุมของมันครับมันมีมุมว่านี่เราจะมองมองยังไงมองยังไงนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็อาศัยความ หลากหลายของท่านผู้ชมมาพูดคุยกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา มันมีเรื่องฮอตๆอยู่หลายเรื่อง <coughs> เรื่องหนึ่ง ซึ่งอาจจะดูอาจจะโดนกระแสของการตั้ง สมเด็จพระสังฆราชหรือกระแสอะไรต่อมีอะไรมาปิดบังหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็ดูว่ามันซาซามันเงียบๆนั่นก็คือการ เรื่องการปรองดอง โดยทาง นายกรัฐมนตรี รู้สึกว่าอยากจะเสริมสร้างให้มันจริงจังให้เกิดการปรองดองของคนในชาติ ท่านผู้ชมครับ นี่คือความพยายามไม่รู้กี่ครั้งกี่ครั้งแล้วของรัฐบาล ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่อยากจะคิดก็กดปุ่ม เรียกว่ากดปุ่มไปทางอาจารย์วิษณุรองนายก กดปุ่มไปหลายๆที่จนกระทั่งทางสนช ท่านอาจารย์พรเพชรวิชิตชนชัยประธานสนชสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ก็รับลูกทันที โดยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นคณะกรรมการเสริมกรรมาธิการตั้งเป็นกรรมาธิการครับกรรมาธิการเสริมสร้างสันติสุข ไม่เอาปรองดองละเพราะพูดปรองดองทีไรทะเลาะกันทุกทีเปลี่ยนจากปรองดองมาเป็นสันติสุข ถึงขั้น ถึงขั้น กำหนดว่าจะมีกรรมาธิการคณะกรรมการกี่ท่าน วางตัวพูดถึงแม้ว่าประธานกรรมาธิการเป็นใครด้วยซ้ำไป ก็บอกว่าจะเป็นคณะกรรมการนี้จะประกอบไปด้วยคนในสนชเนี่ยประมาณสิบคนสิบสองคน ที่เหลือก็จะเป็น กปปสนปชพันธมิตรแล้วก็นักวิชาการแล้วก็กลุ่มที่ฝ่ายสันติทั้งหลายแหละ มาระดมความคิดกัน <coughs> ฟังจากกลุ่มก้อนอย่างนี้ เราก็รู้สึกเออถ้าคุยกันรู้เรื่องมันก็ดีนะ มันก็ดี คือมันน่าจะคุยกันแต่ทั้งที่ในใจเราก็คิดว่า มันก็ตั้งเรื่องคณะกรรมการปรองดองมานี่ทำมาหลายชุดเขียนหลักการมานี่โอ้โหใส่ลิ้นชักจนลิ้นชักเปื่อย นะครับก็ ไม่มีอะไรคืบหน้าสักที เราก็หวังว่าคณะ สร้างสันติสุขชุดนี้ น่าจะให้ความหวังเพราะตอนนี้มันเหมือน มันเหมือนอะไรสักอย่างนะครับที่มันทำให้เดินไม่สะดวก มันเหมือน ข้อเข่าเสื่อมหรืออะไรสักอย่างเนี่ย พอพูดถึงเศรษฐกิจเอาเดินไปแล้วก็สะดุดเป๋ๆเพราะว่า คนในชาติยังไม่รักกันเอาง่ายๆเลยครับขนาดไปงานแต่งงานหนึ่ง คุณจตุพรนั่งข้างกับคุณสุเทพเทือกสุบรรณ เราเห็นเราก็มองหูภาพนี้ประทับใจเว้ยเขาคุยกันเว้ยแต่อีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกเฮ้ยมึงสู้เอียกันเหรอกลายเป็นเป็นเรื่องที่นำมาทะเลาะกันอีก แล้วเราจะรักกันแบบไหน ทางฝ่ายนปชก็ประกาศมาแล้วว่าไม่ร่วมคณะกรรมการชุดนี้ ทางฝ่าย ประชาธิปัตย์ก็ดูว่าไม่ร่วม แต่ทางฝ่ายกปปสของลุงกำนันเราบอกว่าจะส่งคนมาร่วม คือจริงๆแล้วเรื่องกับปรองดองเรื่องคนไทยจะรักกันนี่มันต้องถอยกันคนละก้าวครับ แต่เท่าที่เห็นอยู่นี้กลายเป็นว่าลุกกันคนละก้าว พอบอกว่าปรองดองโทษก้าวมาแล้วฉันไม่ไปฉันไม่ไปคือจะมีการตั้งแง่กันก่อนเสมอ บ้านเราก็เลยมันเลยยาก แต่คนที่มีอำนาจจริงๆก็ไม่ค่อยจะทำอ่ะผมพูดตรงๆอย่างท่านนายก บิ๊กตู่ของผมเนี่ยจริงๆต้องสั่งการให้หนักแน่นกว่านี้ ต้อง action เองเลยเพราะท่านเป็นคนมีอำนาจสูงสุดในการที่จะสั่งโน่นสั่งนี่ เท่าที่ผ่านมาคณะกรรมการชุดนี้ทำมาเสนอเรื่องมาเสนอเรื่องมาเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดมันก็ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรคนก็ไม่เชื่อถือ ในที่สุด บิ๊กตู่เองก็ต้องบอกว่าอ้าวงั้นพับไปก่อน ก็เลยไม่รู้ว่าคณะกรรมการเสริมสร้างสันติสุขนี้จะมีขึ้นหรือไม่มีขึ้นภาคหลังก็เงียบไป อันนี้เรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่มันน่าจะเป็นความหวังสำหรับเราทุกๆคน เพราะเราก็อยากเห็นคนในชาติรักกัน ไม่ใช่พอเอ่ยชื่อถึงซักทักษิณแล้วต้องทะเลาะกันเอ่ยชื่อถึงจตุพรพรหมพันธ์ต้องทะเลาะกันเอ่ยชื่อถึงสุเทพเทือกสุบรรณต้องมาทะเลาะกัน ผมว่ามันไม่ใช่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเดินไปข้างหน้า หมดเวลาที่จะมานั่งทะเลาะกันแล้ว เอ อี ซี ก็เปิดมา จะครบเดือนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องเศรษฐกิจโลกเรื่องอะไรอยู่คู่เยอะแยะไปหมดที่เราจะต้องฟันฝ่า อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ นี่อีกเหมือนกันครับตอนนี้ท่าน ดอกเตอร์สมคิดอาจารย์สมคิดของผมเนี่ยรองนายก ก็พยายามที่จะสร้างเศรษฐกิจ เดินไปข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นอัดฉีด เอส เอ็ม อี ล่าสุดที่เขาอัดสารพัดฉีดขึ้นมาครับ พยายามที่จะทำเป็นโลกดิจิตอลพยายามที่ทำอะไรมันก็ยังไม่ดีขึ้นเพราะอะไรครับ หลายคนก็มองว่าปีวอกปีลิงปีนี้ ปีห้าเก้าเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นไหม แต่ปัจจัยหลายๆอย่างเมื่อปีห้าแปดมันก็ยังอยู่ เศรษฐกิจโลกก็ยังอยู่ล่าสุดมีการก่อการร้ายมีอะไรอีก เราก็เลยต้องหวังพึ่งการบริโภคภายในประเทศ และถ้าบริโภคภายในประเทศจะไปทางไหน มันก็ต้องให้คนมีรายได้มีเงิน นั่นก็คือการอัดฉีดเข้าไปสู่ฐานราก เพื่อให้ฐานรากใช้เงินเพราะคนจนนี่ใช้เงินเก่งครับมีร้อยใช้ร้อยยี่สิบ ไม่เหมือนคนรวยคนรวยมีพันใช้ยี่สิบบาท เพราะนั้นเขาเลยพาอัดฉีดไปที่ฐานรากแต่มันก็ยังสะดุดหยุดนั่งปัญหายังมากมายอยู่ นะครับปัญหาก็ยังมากมายอยู่ยังแก้กันไม่จบสักที ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายเงินภาครัฐซึ่งเราก็พูดหลายทีแล้วว่า มันก็เป็นปัญหาอยู่นะฮะตรงที่ว่า ตอนนี้อ้าวเดี๋ยวก็ต้องศึกษา ปีหนึ่งก็จะเสร็จสองปีก็จะเสร็จเพราะนั้นที่บอกว่าเงินมันจะเม็ดเงินมันจะลงมามันก็ยังไม่ลง นะครับแล้วเวลามันซื้อของก็ไปซื้อจากต่างชาติ ซื้อรางมามันก็เป็นต่างชาติมันก็ยังไม่ลงในประเทศเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดประโยชน์ขึ้นเมื่อเงินมันมาลงแล้วเกิดการจ้างงาน ตรงนี้แหละจะเกิดขึ้น พอบอกว่าจะไปลุยการท่องเที่ยวตอนนี้ก็ชูนโยบายมา สารพัดเพื่อจะลุยการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวนี่ดีที่สุดครับ เพราะว่าพอคนมาใช้เงินปุ๊บใช้รากหญ้าเงินมันก็สะพัดทันทีเป็นการกระจายรายได้ไปในตัวด้วย นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็เลยไปอีกเรื่องหนึ่ง ที่ จริงๆเขาไม่อยากพูดถึงแต่เมื่อพูดถึงก็ไม่ได้คือเรื่องการตั้งสมเด็จพระสังฆราช ตอนนี้ เป็นที่แน่นอนว่าทางคณะมหาเถรท่านก็สมเด็จช่วง หรือ พระมหาพระมหารัชมังคลาจารย์ ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดปากน้ำวัดปากน้ำนี่ก็เป็นที่แน่ชัดอยู่แล้วว่า สัมพันธ์กับธรรมกาย เพราะทางผู้ก่อตั้งธรรมกายไม่ว่าจันทกิติวุฒโธหรือท่านอาจารย์อดิศักดิ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับท่าน อะไรก็แล้วแต่บวชที่วัดปากน้ำก่อนแล้วค่อยไปตั้งสำนักธรรมกายขึ้นมาธรรมกายนี่ก็เป็นที่รู้จักว่า อาการสอนการอะไรต่างๆนานาจะไม่ค่อยเหมือน ทั่วๆไปก็เลยเกิดความขัดแย้งกันขึ้น จริงๆแล้วอาวุโสสูงสุดคือท่านสมเด็จช่วงท่านนี้ตอนนี้ปฏิบัติหน้าที่แทนสังฆราชอยู่ตามหลักแล้วต้องเป็นท่าน แต่เนื่องจากมันมีฝ่ายต่อต้านเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า มีการต่อต้านไม่สามารถที่จะตั้งขึ้นมาได้ผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านพลเอกประยุทธ์จะกล้าหรือเปล่าเพราะตอนนี้เสนอมาที่ถึงท่านรองสุวพันธ์แล้ว นี่อีกอันหนึ่งแม้กระทั่งในวงการสงฆ์แท้ๆนะครับ ซึ่งเป็นวงการที่ไม่ควรมีกิเลสตัณหาไม่มีสาระแล้วทุกโลกธรรมมันก็ยังมีปัญหา มันก็ยังมีปัญหาความขัดแย้ง เอาเป็นว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดจากยศถาบรรดาศักดิ์ เกี่ยวกับอำนาจเกี่ยวกับสารพัดมีความขัดแย้งทั่วหนละแห่ไม่เว้นแม้กระทั่งวงการผ้าเหลือง อันนี้ไม่รู้จะแก้กันยังไง นะครับอ่ะ สุดท้ายเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้เป็นกรณีศึกษา ถ้าใครได้ฟังเรื่องคงอาจจะหลายคนอาจจะฟังมาจนหูชาแล้วคือเรื่องดีเจเก่ง ไม่ต้องพูดชื่อจริงของเขาหรอกครับ ที่มีปัญหากับอะไรมาขับรถชนแล้วถอยท้ายกันสอย ถอยชนท้ายกันแต่จริงๆแล้วกลายเป็นว่าถอยท้ายถอยรถมาชนแล้วก็ไปบอกว่าเขา ชนท้ายแล้วก็เกิดการปะทะอารมณ์สุดท้ายก็บอกว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบ อันนี้ก็มีหลายอย่างอารมณ์ชั่ววูบคือถ้าอารมณ์ชั่ววูบลงมาต่อยมาตีกันเลยนี่มันก็ยังเป็นอารมณ์ชั่ววูบแต่ของคุณเก่งนี่จะสองชั้นหน่อย ลงมาแล้ว ถอยชนแล้ว ก็มาบอกว่า เขาชนท้าย เขาจะตีผมมีเรื่องปัญหาอะไรกันอะไรเปล่ากลายเป็นว่าเฮ้ย ตกลงมันอารมณ์ชั่ววูบหรืออะไรทำไมคุณถึงสามารถที่จะพลิกความจริงไปได้อย่างนั้นนะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าสนใจแต่เหตุการณ์หนึ่งซึ่ง มันเป็นกรณีศึกษาที่น่าจริงคือบนท้องถนน ปัญหาเกิดเยอะล่าสุดก็เจ้าที่ราชทัณฑ์กับรถตู้รถปาดกันไปปาดกันมารถตู้ลงไปกระชากต่อยต่อย เสร็จแล้ว มันจะมีคลิปเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เกือบทุกวัน มันสะท้อนอะไรของคนไทยครับท่านท่านผู้ชมครับ หนึ่งวินัยจราจร ในกรณีของดีเจเก่งกับคู่กรณี นั่นมาจากวินัยการจราจรครับไอ้คนหนึ่งก็ปาดไปปาดมาจะเบียดไปไม่ยอมกัน รถตู้กับรถของหนุ่มราชทัณฑ์ก็ไม่ยอมกัน สุดท้ายก็ท้าทายกัน เรื่องพวกนี้มีทุกวัน ในบนท้องถนน อันหนึ่งก็คือตำรวจไม่สามารถจัดการได้ ถ้าตำรวจสามารถควบคุมวินัยจราจรให้ทุกคนอยู่ ไม่มีปัญหาครับ แต่พอตำรวจไม่สามารถจัดการได้ เขาก็จัดการกันเองตั้งศาลเตี้ย เหมือนกับเวลาเราขับรถจะขึ้นสะพานแล้วเบียดขึ้นหรือว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเบียดขึ้น มองตำรวจตำรวจทำหน้าคนก็โมโห ประมาณอย่างนี้นี่คือสิ่งหนึ่ง เนื่องจากว่าหนึ่ง เราขาดวินัยจราจร ล่าสุดเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนี่ผมได้ยินข่าวของกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งจะจับมือกับอีกสิบกว่าหน่วยงานเพื่อจะสร้างวินัยให้กับคนไทย แต่ป่านนี้มันก็ยังไม่เกิดขึ้นโดยเฉพาะวินัยจราจร นะครับ และอีกอันหนึ่ง คนไทยเนี่ย อารมณ์ร้อนกันขึ้นทุกวันอาจจะเป็นเพราะว่าเร่งรีบเร่งหาเงินหาทองและเครียดทุกคนกลายเป็นว่า เจอกันแล้วต้องลงไม้ลงมือต้อง อารมณ์แล้วก็พอไปถึงไปถึงโรงพักอารมณ์ชั่ววูบขอความเห็นใจขอความสงสาร มาสำนึกผิดเมื่อสายทุกที อันนี้ผมว่าเริ่ม เริ่มอภัยให้กันก่อนดีกว่าขับรถบนท้องถนนในกรุงเทพต้องทำใจครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ฝากไว้กับผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนไม่งั้นปัญหานี้ไม่จบเพราะตำรวจจริงๆดูแลไม่ทั่วถึงจริงๆครับนะครับอ่ะก็วันนี้เอาข่าวมาสรุปเอาแง่คิดมาให้ฟังกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันในรายการข่าวในข่าวหน้าข่าวของหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
เริ่มแล้วอภิมหาโครงการแฟรนไชส์ช่วยชาติ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจร่วมกับบริษัท Neo Life
ส่งเสริมอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ ห้ารูปแบบ ห้าทางเลือก คืนทุนในหนึ่งเดือน
สมัครร่วมโครงการแฟรนไชส์ช่วยชาติ ได้ที่สมาชิก Neo Life
และศูนย์สาขาทั่วประเทศ
สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
และนี่คือสุดยอดอภิมหาโครงการแฟรนไชส์ช่วยชาติ
สยามธุรกิจนีโอไลฟ์อาณาจักรแห่งความรัก สร้างพลังแห่งความสำเร็จ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
เริ่มแล้วสยามธุรกิจนีโอไลฟ์แจกไม่อั้น รถหรูประจำตำแหน่ง
สุดยอดอภิมหาโปรโมชั่นสร้างความสำเร็จแห่งปี
จัดหนักแบบ Unlimited ฟรี ไม่จำกัดจำนวน
สนใจติดต่อสอบถาม
ที่สมาชิกนักธุรกิจสยามธุรกิจนิวไลฟ์
สำนักงานใหญ่และศูนย์สาขาใกล้บ้านท่าน
ครับกลับมาคุยกันต่อกันท่านผู้ชมครับก็เบรกที่แล้วนี้ก็ได้ทิ้งท้ายกันไว้พอสมควรนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ประเด็นเด็ดๆใน สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ในแง่คิดต่างๆของในแต่ละประเด็นเป็นอย่างไร ก็หวังว่าคงจะ เป็นประโยชน์กันพอสมควรนะครับ มาพูดถึงข่าวในสยามธุรกิจผมอยากให้ดูนี้ทั้งหน้าก่อนเลยครับหน้านี้ทั้งหน้าอ่าเอาดูทีละหน้าอันนี้ อ่านะครับอันนี้คือเรื่องไทยอาเซียน นะครับแฟรนไชส์ไทยอาเซียน ซึ่งอยู่ในหุ้มปกด้านในของหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจ นะครับก็หาซื้อได้โดยเฉพาะสมาชิกเฉพาะสมาชิกของ Neo Life นะฮะ อีกอันนี้หน้าใน หน้าในของนี้ก็จะเป็นเรื่อง success นะครับก็เป็นบรรยากาศไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศฉลองปีใหม่ของ บริษัทสยามบริษัท Neo Life นะครับแล้วก็ ประชุม วี ไอ พี กันที่จังหวัดพิจิตรที่คลองหกธัญบุรีนะฮะหาซื้อได้ครับขณะนี้กำลังวางแผงอยู่นะฮะครับผม ทีนี้ มาดูหัวข่าวหลักๆของหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับข่าวลีของเรานะครับ ฉบับที่วางแผงอยู่นะครับ ตีคงลุยขุดคอคอดกะ เกี่ยวกับเรื่องที่ท่าน อดีตนายกท่านเป็นองคมนตรีตอนนี้ธานินทร์ไกรวิเชียร ได้ออกมาพูดถึงว่าคนน่าจะ น่าจะมีการขุดคอคอดกะได้แล้ว ท่านเสนอมาหลายเรื่องครับท่านเสนอมาหลายเรื่องท่านก็พูดแบบว่า เหมือนกับ เป็นคนไทยคนหนึ่งนายกให้เสนอท่านก็เสนอเสนอเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่เรื่องหนึ่งที่มันเป็นประเด็นเด็ดอยู่คือที่ว่าไอ้คอคอดกะเนี่ยมันมีปัญหากันมานานแล้วท่านก็มาบอกว่าขุดสักทีเถอะ มันจะได้พลิกแผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินทองสักทีอย่างที่พาดหัวเนี่ยครับตีธงลุยขุดคอข้อกะสร้างเศรษฐกิจก้าวกระโดดแล้วก็ขึ้นเป็นฮับน้ำมันแห่งเอเชีย ไม่ใช่ธรรมดา คือ จริงๆคอคอดกะนี่เราจะขุดตรงที่เป็นข้อที่สุดของภาคใต้เห็นไหมครับมันจะอยู่ประมาณ ไม่กี่สิบกิโล ซึ่งปกติการขับเรือตามนี้เราจะอ้อมไปทางแหลมมาลายูขึ้นมาซึ่งเสียเวลามาก พูดกันมาตั้งหลายสิบปีแต่เมื่อก่อน มีเรื่องโจรใต้มีเรื่องแบ่งแยกดินแดนมีอะไรเราไม่กล้าขุดตรงนั้น เพราะเรากลัวว่าจะมีปัญหาความมั่นคง อาจจะสูญเสียกลายเป็นอีกรัฐหนึ่งไปเลยก็ได้ในภาคใต้นั้น นะครับเพราะว่าเป็นเหมือนกับไปเป็นแบ่งแยกแผ่นดิน แต่ตอนนี้ <coughs> สถานการณ์ มันไม่น่าจะใช่ มันไม่น่าจะมาแบ่งแยกอะไรกันง่ายๆระดับท่านองคมนตรี และยังเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของ บ้านเมืองของประเทศ ท่านนายก ท่านธานินทร์ไกรวิเชียร ก็ออกมาเสนอก่อนหน้านี้ก็มีหลายคนเสนอครับ แม้กระทั่งจีน ถึงกับมา เรียกว่าประกาศให้ทุนแล้วถ้าจะขุดฉันมีทุนให้ ตอนนี้แทบจะเรียกว่ามีบริษัทของคนจีน เข้ามาตั้งเพื่อจะขุดคอคอดกระตรงนี้ คือจีนเนี่ยทำไมเขาถึงมายุ่งอะไรนักหนา จีนเนี่ยเขาได้ประโยชน์เต็มๆครับ เพราะว่าเขาจะเชื่อมกับยุโรปนี่สั้นขึ้นและลดทุนขึ้นเขาบินมาเพื่อจะไปยุโรปนี่ง่ายนิดเดียว เพื่อจะค้าขายกับทางยุโรป เพราะนั้นจีนนี่โหเขาอยากได้มากคอคอดกระ ปัญหาก็คือถ้าเราสามารถทำตรงนี้ได้ มันจะย่นระยะเวลาในการเดินทาง โดยเฉพาะตรงนั้นอาจจะมีโจรมีอะไรอีกด้วยปลอดภัยอีกด้วย แล้วเราก็เก็บค่าอะไรก็ว่ากันไป นะครับ ย่นระยะเวลาในการเดินทาง ทำให้ค่าขนส่งไม่ว่าจะเป็นถ่านหินที่มาจากแอฟริกาถ่านเลย ประหยัดถูกลงไปเยอะ แล้วอาจจะมีการขุดท่อตามแนวคอคอดกระท่อส่งน้ำมัน เราก็จะสามารถเก็บกักน้ำมันเอาไว้ได้ นี่แหละครับคือการว่าเป็นฮับน้ำมันเอเชียได้เลย ในขณะเดียวกัน ตรงนั้นเมื่อเป็นศูนย์กลางมีน้ำมันเยอะเขาอาจจะทำการซื้อขายกันอยู่ตรงนั้นก็ได้ เราอาจจะเป็นศูนย์กลางการซื้อขายอีกแห่งหนึ่งของน้ำมันอีกแห่งหนึ่งของเอเชียของโลกก็เป็นไปได้ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ ท่านผู้รู้หรือผู้ทางพ่อค้าอะไรท่านก็บอกว่าบางคนก็บอกว่า ไหนๆก็ไหนๆยังไงก็ต้องได้ขุด ไม่ขุดวันนี้ก็ขุดอีกสิบปีข้างหน้าไม่สิบปีข้างหน้าก็อีกยี่สิบปีข้างหน้าต้องขุดเพราะตรงนี้มันไม่ไหวแล้ว และอีกอย่างหนึ่งการแข่งขันของเรานี่ เราจะไปสร้างโรงแรมสร้างอะไร สี่พัน ห้อง ห้าหมื่น ห้อง ห้าแสน ห้องเขาก็สร้างกันมาหมดแล้ว แต่คอคอดกระมีประเทศไทยเท่านั้นที่จะขุดได้ แล้วก็มีประโยชน์มหาศาล เพราะฉะนั้นโอเคไม่ใช่เรื่องยากเพราะเรื่องนี้เป็นโครงการใหญ่ จริงๆนโยบายหรือทิศทางในการขุดคอคอดกระ ก็มีอยู่มากแล้ว มีแผนอยู่หลายแผนขุดยาวระยะทางร้อยกิโลระยะทางหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลมีหมดจากจังหวัดนู้นเชื่อมจังหวัดนี้อันดามันกับอ่าวไทยเชื่อมกันยังไงมีแผนไม่หมดแล้วครับ จะใช้แผนไหนหยิบมาเลยเพราะเขียนกันไว้เยอะแล้วจะขุดกันไว้เยอะแล้ว หรือจะศึกษาใหม่ก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้ที่สนข.ทำการศึกษาและวิจัยอยู่ จะเป็นเรื่อง ท่าเรือปากบาราของสตูลกับท่าเรือสงขลา ซึ่งคนหนึ่งออยู่ฝั่งอ่าวไทยสงขลาอยู่ฝั่งอ่าวไทยสตูลจะอยู่ฝั่งอันดามัน โดยทำเป็นแลนด์บริดจ์เชื่อมกันติดต่อกันมันก็จะย่นได้อีกมาจากตรงนู้นก็ตรงสตูลก็เชื่อมมาสงขลาสงขลาก็ต่อไปได้เลยอันนี้ทำอยู่อันนี้ไม่ยาก ต้องถือว่าเป็นโครงการที่ไม่ยากแต่ก็สามารถทำได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าจะพลิกแผ่นดินไทยให้เป็นแผ่นดินทองได้ เรามีวิธีเรียนรัดอยู่เหมือนกัน ก็คือการขุดคอกระกะหลายคนก็บอกว่ามันต้องขุดได้แล้ว อันนี้ก็อยู่ที่ รัฐบาล แต่เมื่อไปถามทางกระทรวงคมนาคม คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ ก็ยังบอกว่า ไม่อยู่ในแผนของคมนาคม แน่นอนครับผมต้องยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ คงจะไม่มาพูดคงจะไม่บรรจุอยู่ในแผนอย่างนี้คงจะเป็นเรื่องของระดับนายกของระดับ นโยบายใหญ่ เพราะการใช้แต่จริงๆตอนนี้ก็คือทุกอย่างพร้อมเงินลงทุนตอนนี้มีคนมาให้แล้วจีนพร้อมที่จะให้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่การตัดสินใจของรัฐบาลชุดนี้จะเอาไงทำไมผมถึงเชียร์รัฐบาลชุดนี้นักหนา เพราะรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลทหาร ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนอย่างที่ท่านนายกบิ๊กตู่ของผมพูดแล้วพูดอีก ในขณะถ้าเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง อาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนด้านอื่นคืออาจจะไปเข้าทางธุรกิจของตัวเองไปเข้าทางธุรกิจของญาติไปเข้าทางพวกพวกตัวนั้นนะแต่ชุดนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นการทำอะไรมันจะโปร่งใสมากกว่า เพราะโครงนี้เป็นโครงการใหญ่ ถ้าปล่อยให้มีการทุจริตหรือปล่อยให้การมีเอื้อประโยชน์ต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี้อันตรายครับนะครับอ่ะ อีกเรื่องหนึ่งครับ ข่าวนี้ครับ ข่าวล่างสุดนี้ ชูห้ามาตรการ ปั้น จี ดี พี เอส เอ็ม อี เกษตร แล้วก็ผนึกสามสิบสาม องค์กร สร้างชุมชนเข้มแข็ง อันนี้ก็คือจาก จี ดี พี เกษตรเนี่ยเขาบอกเกษตรเนี่ย มี บ้านเราเนี่ยคนหกสิบเกือบเจ็ดสิบล้านคน สามสิบล้านคนเป็นกลุ่มเกษตรกร ปรากฏว่ามีอยู่ไม่ถึง ทำอยู่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นั่นเนี่ยชนไม่กี่คนเองเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในขณะที่เราเป็นประเทศเกษตรกร เรากับ จี ดี พี เกษตรเรากับต่ำมาก เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะเกษตรตอนนี้เขาจับจับผู้ครับ เอส เอ็ม อี นะครับเพราะว่า <coughs> หนึ่ง <coughs> ขอไปครับ การผนึกตัวนี้ก็ว่าสามารถต่อยอดกันได้สินค้าเกษตรก็เข้ามาสู่ในวงการ เอส เอ็ม อี เพื่อจะเชื่อมโยงกันตอนนี้ทางคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ก็พยายามที่จะมาเชื่อมโยง สินค้า เอส เอ็ม อี กับเกษตร โดยจะพัฒนาถึงขนาดท่าน ทำเป็นหนึ่ง เอส เอ็ม อี หนึ่งเกษตรอุตสาหกรรม และก็หนึ่งตำบล เข้าไปเลยนะครับโดยท่านชูห้ามาตรการใหญ่ หนึ่งคือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานชนบทในสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตของคนท้องถิ่น เพื่อใช้สร้างเกิดว่าเพื่อให้เกิดเขามีเพราะว่าถ้าบ้านไม่มีอะไรโครงสร้างอะไรเลยเนี่ยมันก็ยากที่จะไปสนับสนุน สอง สร้าง เอส เอ็ม อี เกษตรอุตสาหกรรมเพิ่มอย่างที่ผมพูดไปนะครับหนึ่ง เอส เอ็ม อี เกษตรอุตสาหกรรมกับหนึ่งตำบลหนึ่งตำบล ต้องมีหนึ่ง เอส เอ็ม อี นะครับสาม การสร้างการตลาดให้กับภาคการเกษตรบ้านเรานี่เรื่องการตลาดนี้ต้องยอมรับว่า มันยากจริงๆในขณะที่เรามีนักการตลาดเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแม้กระทั่งอาจารย์สมคิดของผมเนี่ยก็ลูกศิษย์ของฟิลิปฟิลิปคอตเลอร์ซึ่งเป็นปรมาจารย์การตลาดของโลก ไม่ใช่ธรรมดา แต่ครับสี่การผลักดันอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆรักษาแหล่งท่องเที่ยวเดิมให้ยั่งยืน อันนี้เป็นเรื่องการท่องเที่ยวอย่างที่ว่ากันห้าการลงทุนอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ในทุกตำบล เพื่อเปิดช่องทางให้จำหน่ายสินค้า เอส เอ็ม อี ซึ่งล่าสุดนี้มีการอนุมัติโครงการนี้ไปแล้ว ดังที่เขาบอกว่าเขาจะพยายามให้สินค้า เอส เอ็ม อี ให้สินค้าชุมชนทั้งหมดนี้ ใช้เป็น ดิจิตอลเป็นดิจิตอลเป็นสินค้า เอส เอ็ม อี เข้ามาหนึ่งได้ เพราะนั้นและเรื่องแหล่งพัฒนาการท่องเที่ยวนี่ทางการท่องเที่ยวเขาบอกเลยว่าเขาจะทำท่องเที่ยวหนึ่งตำบลหนึ่งอำเภอหนึ่งแหล่งนะ มันก็ไปสอดคล้องกับที่เขามันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ แบงก์ออมสินเอ่ยพัฒนาสามสิบสามองค์กรสารพัดนี่ก็พยายามที่จะออก แคมเปญ ออมสินนี่เอามาอีก ห้าหมื่น ล้านเลยและยังจับมือกับตลาดหลักทรัพย์ เพื่อทำเป็นกองทุนห้าร้อยออก สองพัน ล้านห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยให้มากู้เพื่อเอาไปสำหรับคนที่เป็นหนี้เสียต้องการฟื้นฟูเศรษฐกิจ กลับมากู้ใหม่ได้ถ้าประวัติยังดีอะไรดีอยู่นี่ ก็สามารถที่จะมาพัฒนาและต่อยอดต่อไปได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ถ้าหากสามารถฟื้นได้ โดยเป้าหมายว่าจะทำให้ทุกตำบลเป็นนี้ได้ถ้าหากสามารถฟื้น เอส เอ็ม อี ได้การบริโภคในรากฐานฐานราก ซึ่งเดิมทีเราเรียกรากหญ้าแต่ตอนนี้คำนี้แสลงไปคำสอบรัฐบาลชุดนี้แล้วเขาเรียกฐานราก ถ้าฐานรากมีเงินมีทอง ก็จะไหลขึ้นข้างบน หลายคนบอกว่าฉีดไปที่แบงค์เพื่อไหลลงข้างล่างพอฉีดแบงค์ที่แบงค์แล้วบางทีมันไม่ไหลครับแต่ฉีดลงไปที่ฉีดเงินไปที่ฐานรากนี่ไหลขึ้นข้างบนแน่นอนเพราะคนรากฐานรากนี่ใช้เงินนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ จะเห็นว่าดรสมคิดหรือ สูตรใหม่ของนี่ของท่านในการฉีดเศรษฐกิจนี้จะฉีดเข้าไปที่ฐานรากเพื่อให้ฟื้นขึ้นมาให้จนได้หรือเพื่อสร้างการบริโภคนะครับอ่ะ วันนี้ก็คงได้ เนื้อหาสาระกันตามนี้นะครับหมดเวลาครับวันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ